สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่พิธีเสกนะครับ พระทั้งหมดนะครับได้ถูกนำมาเสกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นวาระที่ 4 โดยที่เสกอยู่ในโบสถ์นะครับ วัดเขาไม้แดงหลวงพ่อสง่าท่านเมตตาให้เสกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ที่มาวันนี้นะครับก็มีรังนำฤกษ์นะครับ30รังนะครับนี่ครับ ครบถ้วนนะครับ30รังนะครับ นี่ตรวจสอบได้นะครับ30รังนะครับ แล้วก็เป็นรังลุ้นนะครับ199รังนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วทั้งหมดนะครับ ทุกมัดนะครับถูกคละกันเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนขึ้นโบสถ์หรือหลังลงโบสถ์นะครับ ใครมารับพระที่งานสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการมัดไหน ต้องการรังไหนนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง คละเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการล็อกสเปค เรื่องการหัวกันนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ199รังนะครับ ตรวจสอบดูได้นะครับ ครับให้ดูทั่วเลยครับแบบนี้นะครับ ก่อนคลุมผ้านะครับ ส่วนนำฤกษ์ก็ครบถ้วนนะครับ ไม่มีสร้างน้อยกว่าจำนวนสร้าง ไม่มีสร้างมากกว่าจำนวนสร้างนะครับ ทุกอย่างต้องให้ชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวจะคลุมผ้าเพื่อทำพิธีเสกตอนเช้านี้นะครับ แล้วก็ท่านใดอยู่ใกล้ๆชลบุรีนะครับเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านสามารถมาร่วมพิธีได้นะครับ มีพระแจกให้ทุกคนนะครับเจอกันที่วัดเขาไม้แดงตอนนี้เลยนะครับ มาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ